โสม OTD เพราะมีซิงค์วิตามิน B และโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาท เราที่ต้องขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อาคาเดมี่วันนี้ก็สนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
เอาละครับเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกที่3เลยนะครับน้ำพุเดินขู่รุ่นน้องมีหมัดมีแข้งออกหนักๆแรงๆทั้งนั้นมาดูว่าปราสาทชัยวงในนะดีกว่าแน่นะครับเพราะสูงยาวกว่าพยายามจะขวางจะตีน้ำพุนี่ก็ไม่กลัวนะครับอาศัยเก๋าคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้ด้วยถึงแม้ว่าจะเล็กกว่าก็ตามนะครับแล้วก็ยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับ
ดูน้ำพุนี่เริ่มจะเดินเร็วมากกว่าเดิมเอาหมัดไปครับ ยืนคุยไม่ได้ครับแหมรุ่นน้องแกยาวเหลือเกินครับยัดเข้าไปครับโอ้โหกระทุ้งเข่า ติดตัวไหมแหมโอ้โหระยะเข่านี่แทงน่ากลัวเลยนะครับปราสาทชัย107รูปร่างดีเหลือเกินครับน้ำพุพยายามจะตัดเวทีให้แคบตอนเข้าไป ซ้ายมาครับ น้ำพุคืนด้วยหมัดต่อยลำตัววงในตี
โอ้โห ดูครับ ว่าคู่นี้นี่ฝ่ายแดงได้เปรียบกระดูกประสบการณ์แต่ว่ารูปร่างน้ำเงินดูดีกว่านิดๆเพราะฉะนั้นตอนนี้มาคิดไม่ออกเลยครับมาไปทางไหนไปทางไหนน้ำพุวงในมาเหนียวไว้โอ้โหแต่ว่าดูปราสาทชัยแกก็ยัดมาครับโอ้โหแต่ละเม็ด
เรียกว่าแต่ละเม็ดนี่เห็นชัดเจนนะครับเพราะตัวใหญ่ด้วยน้ำพุก็ไม่ยอมนะครับมีลูกไล่แขนขวางแล้วก็แทงสู้เหมือนกันและยังคงเดินตลอดมีหมัดมีศอกปราสาทชัยจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับโอ้โหมาแต่ละเม็ดก็เนื้อเหมือนกันน้ำพุ
มันต้องแบบนี้ครับคู่แรกที่ทุกท่านรอคอยมันต้องแบบนี้มวยมันสนั่นเมืองทีมงาน PETCHYINDEE จัดมาศอกเอายัดเข่าคืนไปตั้งกำแพงตั้งไว้คืนได้ไหมมีศอกอีกน้ำพุตัวเล็กแต่ว่าใกล้ๆแกศอกน่ากลัวเลยครับ
อ้าวนี่ครับมาวงในแล้วครับปราสาทชัยโอ้โห มามันติดเชือกติดมุมกรรมการดึงออกมาบอกว่าสู้กันต่อกลางเวทีน้ำพุนี่ครับมาเปิดเกมสืบเข้าไปสืบเข้าไป ปราสาทชัยรอซ้ายซ้ายไปก่อนติดบล็อก เอาวงในเสียบหมัดมา
เรียกว่าตัวเล็กก็จริงนะครับแต่ว่าจะจับบนสู้กับมวยเข่าเลยครับน้ำพุเบียดเข้าไปถือว่าปราสาทชัยก็เริ่มที่จะไล่แขนเริ่มจะแทงสู้ได้เจ็บๆเหมือนกันแต่จะไปชกตั้งรับไม่ได้นะครับดูน้ำพุครับเก๋าเกมจริงๆโอ้โหหมัดก็มีนะครับเอาปราสาทชัยบอกต่อยมาอีกเดี๋ยวก็รู้นะครับท้าทายกันแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้น
พี่ต่อยมาเลยครับน้องบอกอ้าวแม่เจอกระตุกหักพวงมาลัยครับแต่ซ้ำไม่ได้นะครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่นี้อาจจะมีตามน้ำเล็กน้อยครับในช่วงท้ายปลายยกที่3ครับ มีอีกชุดไหมมีอีกชุดหมัดไปครับเข่ามาครับสุดมันเลยครับพักก่อนแป๊บเดียวครับ
ไก่ชนนะครับบ้านทาลีกุมภาวาปีอุดรธานีนอกจากนั้นยังมีร้านค็อกเทลซีฟู้ดครับที่ขอนแก่นครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดนี่ อยู่ถนนอำมาตย์ตำบลในเมืองอำเภอในเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยลงเบียร์ตะวันแดงมานิดเดียวครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับเอาตามกันต่อเลยครับยก4
โอ้โหปล่อยตัวมาในยก 4 ปราสาทชัยนี่เดินเบียดเดินชนเลยนะครับมียาฉีดมา 30,000 บาทด้วย พยายามจะใช้ความใหญ่นะครับเข้าบทน้ำพุมาชกในเกมตั้งรับแล้วก็อาศัยเก่านะครับโอ้มีเขี่ยล่างมีหมัดมีแข้งคอยสกัดเอาไว้ตลอดดูว่าจะไล่จนมุมหรือเปล่ามาถึงตอนนี้ปราสาทชัย
สลับกันบ้างนะครับน้ำพุเดินมา3ยกครับยกนี้ชกจังหวะ2ปราสาทชัยก็เดินครับเดินแล้วเสียบได้ไหมคือคำถามแหละครับกรรมการแยกมาครับเดินเกมเร็วเลยนะครับรุ่นน้องช้าไม่ได้แล้วครับอ้าวศอกมาครับยัดเข่าโอ้โหแต่ว่าวันนี้น้ำพุนี่มีหมัดบวกกันไปเอาละครับเอาละครับใครอยู่ใครไปใครหล่นใครหลับครับมาล็อกได้ล็อกได้ตีได้ไหมตีได้ไหมมามันใกล้เชือกมันใกล้เชือกครับ
โอ้โห มาถึงตรงนี้ครับ มากองเชียร์มวยตัวใหญ่บอกว่าเชียร์มวยตัวใหญ่ได้เปรียบตอนนี้มารอลูกได้เปรียบอยู่รอลูกได้เปรียบอยู่ FC ของปราสาทชัยนี่ครับมาเริ่มผลงานดีขึ้นโอ้แต่ว่าน้ำพุเก่าเหลือเกินกรรมการแยกออกมาก่อนครับ
เรียกว่าต้องชนตลอดนะครับไปยืนคุยไม่ได้ดูน้ำพุชกได้ทั้งบูทั้งบุญเลยนะครับไฟนี้ถือว่ามีการเตรียมตัวฟิตซ้อมมาดีแล้วก็จะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับยกต้นๆนี่เดินเบียดท้าดวลเลยครับพอตอนนี้นี่ดูจะมั่นใจออกมาคุมเกมมีลูกถีบออกซ้ายทีขวาทีมีหมัดมีศอกสลับเอาไว้หรือว่าจะเป็นงานหนักของปราสาทชัยแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
อึดอัดเหมือนกันนะครับปราสาทชัยพอตีแต่ว่าเนี่ยจังหวะตีมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับตีไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับปราสาทชัยอาวุธลับอาวุธหนักๆต้องมาแล้วนะครับถ้าจ้องจะวิ่งไปตีเข่าอย่างเดียวนี่โอ้น้ำพุแกเห็นหมดแล้วพอเข้าในแกรวบเลยครับล็อกเลยครับ
มาแต่ว่าเวลามันยังเหลือครับเพราะฉะนั้นนี่ครับมามวยซ้ายซ้ายหนองคายซ้ายหนองคายเอาขวาหน้าไปก่อนมาป้ายไว้ ดูครับ มามันทำอะไรยังไม่ได้ดังใจครับปราสาทชัยแต่ว่าไม่สนครับมาเดินเดินโอ้แต่ว่าน้ำพุโอ้แกนี่ครบเครื่องจัดจ้านจริงๆรุ่นพี่ไฟแดง
วันนี้มีโต้ทุกรูปแบบเลยนะครับทั้งแข้งทั้งเข่ามีหมัดมีศอกสลับด้วย แล้วพอทำท่าจะออกนำไปนี่ออกมาคุมเกมมาใส่ความเก่าลูกถีบสลับเอาไว้โอ้เบียดเข้ามานี่ก็มีศอกสลับด้วยดูครับเดินไปเดินมานี่ทำท่าจะหลงแล้วนะครับ
โอ้มั่นใจเลยนะครับน้ำพุแหมวันนี้แกชกแบบ โอ้สบายๆเลยนะครับ ชกวงนอกตั้งรับนี่เหนียวแน่นหนึบเลยครับอ่ะหมดยกที่4ครับพักให้น้ำแป๊บเดียว
รวมถึงอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่ครับมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกสุดท้ายมานะครับมียาฉีดมา3 ล้านบาท ให้กับปราสาทชัยนะครับเดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวดูจะสร้างสถิติได้หรือเปล่านะครับพยายามจะเบียดจะชนอย่างโอ้โหนะน้ำพุนี่วันนี้เข้าไหนก็ล็อกเอาไว้วงนอกก็มีหมัดนะครับแล้วก็มีแข้งคอยสกัด
น่าแกครบเครื่องเลยนะครับน้ำพุวันนี้ตัวนิดเดียวครับนอกได้ในมีครับปราสาทชัยกับเงินรางวัลก้อนโตครับได้ไม่ได้ครับมีอะไรก็ต้องใส่แล้วครับเหลืออีก2นาทีแจ็คพอตแตกไหมวันนี้อาจจะไม่ถูกหวยครับแต่ว่าถ้าทำได้นี่โอ้หนักกว่าถูกหวยอีกครับพี่บอล
นั่นน่ะสิคุณออสมาเวลาอีกประมาณ2นาที2นาที3ล้านบาทไม่ต้องคิดอะไรมากครับขอ1นับ1นับพอครับปราสาทชัยโอ้แต่ว่าโอ้โหดูน้ำพุดูแม่ลัดเลาะแน่นเหลือเกินดูมาดูสเต็ปเท้าโอ้โหการคอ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 มายังไม่ถึงยังไม่มีโอกาสครับ
เรียกว่าเก๋าเกมจริงๆนะครับน้ำพุพอออกนำไปแล้วนี่ใครก็ต้านยากแล้วนะครับอาศัยจังหวะฝีมือชกได้ทั้งบู๊ทั้งบุญดูครับออกซ้ายออกขวาปราสาทชัยก็พยายามจะเบียดเข้าไปสับศอกต่อยหมัดแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับมาถึงตอนนี้ยาฉีด3 ล้านบาทจะออกฤทธิ์หรือเปล่าต้องติดตามครับ
โอ้หาตัวไม่เจอนะครับยกนี้ปราสาทชัยยังหาตัวน้ำพุไม่เจอเวียงไปเวียงไปครับ แต่ว่ายังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ โอ้โห3ล้านตอนนี้นี่ดูว่ามันจะลอยไปบนอากาศแล้วครับ ก็พยายามจะเร่งอย่างเต็มที่แล้วครับโอ้แต่ว่าน้ำพุประสบการณ์นี่ช่วยได้เยอะจริงๆนะครับวันนี้
นี่ครับ เรียกว่าต้นเกมนี่เกจิหลายท่านบอกว่าเห็นรูปร่างแล้ว ถึงจะรักน้ำพุแต่ว่าอยากจะเชียร์ เจ้าปราสาทชัยฝ่ายน้ำเงินครับว่าแต่ว่าชกไปชกมาแล้วดูครับน้ำพุ ว่าวันนี้ว่าจังหวะที่ต้องเปิดเกมแกก็ชิงเปิดเกมก่อนแล้วพอได้เปรียบนี่แกคุมแล้วก็คุมแบบมวยกระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินสูงเลยครับนี่ดูครับ ว่า โอ้โหจะทำอะไรมันยังไม่ถนัดสักทีเลยครับพี่อลี
มันไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับปราสาทชัยแต่ก็ยังมีลุ้นนะครับอีก20กว่าวินาทีเงินอัดฉีด3 ล้านบาทนะครับต้องมีหมัดมีศอกแล้วครับคำตอบสุดท้ายเลยดูการ์ดไม่ตกด้วยชกละเอียดด้วยนะครับวันนี้โอ้โหน้ำพุลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ออกซ้ายออกขวาทีขยับหลอกหมัดหน้าแย่ปราสาทชัยเดินก็จริงนะครับแต่ว่าเดินเข้าไปนี่ ทำท่าจะหลงแล้วก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
หมดยกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ ไม่ธรรมดาครับน้ำพุวันนี้มีความสุขเลยนะครับชกไปยิ้มไปครับ ถ้าไม่มีฟันยางเขาบอกว่าผิวปากไปด้วยครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับเด็กคนนี้ครับนักสู้จากศรีสะเกษครับ คือประสบการณ์ในรุ่นนี้เนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ น้ำหนัก104 105 106นี่ เบอร์ต้นๆครับ ไม่มีปัญหาครับน้ำพุไกรสิริภพบ็อกซิ่งครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนปราสาทชัยศิษย์จอมยุทธไปได้ครับ